โอ้ย ลูกไผ่ประสันหญ้า ให้มันซาด
ไผ่ประสันหญ้าพี่น้องเอ้ย
เอามากระโลงให้ย่าแทน เอามากระโลงให้ย่าแทนพี่น้องเอ้ย จากไผใส่เตา ไผใส่เตา
ได้เก็บมากระโลงมา เพราะว่าเอานะแม่ว่าซั่น
แม่ย่างออกมาพี้
ได้มากระโลงมา มาเอาให้ย่า เฮ็ดแต่ย่าแขน ให้แขนคอย่าเท่านั้นแล้วเว้ย
ลุกบ่ได้ ไปที่บ่แล้วก็บ่ลุกนะ
ไปให้มันน่ะตาขาดคือมันน่ะ
ของอีแม่ไปจัดหนัก
ของอีหยอดเต้าเนาะ
อีแม่จัดหนักโพด ไปนะแม่ ไปขูดแม่ย่าหาให้ละนานไป ลูกไผ่
ของเอ้ย
นั่นแหละ บอกลูกไผ่ค่ะ เมือทำความสะอาดแน่ อยู่เฮือนย่าเฒ่านั่น ลูกไผ่วะ
เออ เมือทำเด้อ
ลูกไผ่หล่านะบ่ ฉันมาอยู่นั่น
อ๋อ แน่นอน
โอ้โห
มาเลี้ยงย่าเฒ่าแน่
อีแม่ อีแม่เอ้ย แม่ หลานไผ่เฒ่ากว่าย่าเฒ่า
ให้ไผ่หล่ามาเลี้ยงย่า
เออ ไล่ไผ่หล่าให้เมือเลี้ยงย่า
ไผ่หล่ามาเลี้ยงย่าได้ ย่าอยู่พี้ ลูกไผ่เมือ
ได้ ลูกไผ่ก็รับสารภาพ
โอ้ย ดีใจเด้ รับสารภาพเลย
สารภาพว่ามีคนรับเลี้ยงย่าให้นะ
รับเลี้ยงย่า ดีใจ ดีใจ
สิมานึ่งข้าวนึ่งน้ำเฮ็ดสู่ผัวกิน
โอ้ย ของ
ของคน ของนางนี่
ว่าเพิ่นมาแล้วไปอีกบ่ ทำงานแล้ว
บ่
ไปใส่
โอ้ย ลาวก็เอาผัวลาวเก่าลาวคืนแล้ว ไปใส่แล้วก็เมือบ้านผัวลาวพุ้นน่ะ
ก็ได้ว่าขึ้นเวียง ก็ได้ยินว่าเขาขึ้นเวียง
เวียงมาแล้ว
มา
ปากมันกว้าง
มาแล้วจ้า
ดังแต่เก่าก็ยากบ่จังได๋
ได้ไปซื้อกินเอง
เนาะ
เงินเดือนเด้อ ซื้อกินเอง
อีแม่ อีแม่ได้สักกับผัวสิไปทำงานอยู่ไส
พากันนั่งกินข้าว ผัดคนมาตก ปกติบ่ได้ตก แต่พากันนั่งกินข้าว คนมันจะมาสา
อ๋อ คือฮ้อนแท้วะ
มาหูกใหญ่นะ คือว่าหมากใหญ่อยู่ได
หมากใหญ่นะ สงสัยไปเลยแหละจ้า เออ
ลายหมากไรบ่ฮู้บ่เข้าไปมื้อ
โอ้ย หาหน้ากระซ้ำนั่นแหละ
บ่โตโน่มีใหญ่อยู่
บ่มี ลูกแนมเข้าไปแล้ว
โอ้ย มันไปเบิดแล้วซะ
เออ ห่านว่าแล้ว
อันเขาเยื่องแต่ละคืนบ่ได้ขาด
โอ้
บ่ได้กินสุกจักเทื่อ
บ่ยาก ให้ลูกใภ้นี่หั่น ลูกใภ้หล้านะมาอยู่กับผัวอยู่เถียงนานะ
เออ แม่นความแต่บนผู้สอนเนาะ
แล้วสิได้เลี้ยงย่าเฒ่าซะแล้วก็ได้มอบให้ย่า
ก็เมือเลี้ยง
เที่ยวไปเที่ยวมา
ก็ยังก็มาให้กินแล้วเนาะ
เออ
เอามาอยู่นาก็สิบ่ได้เบิ่งซะแล้วย่านะ
มันก็สิไกลกับย่าซะแล้ว
ไกลกับย่าซะแล้ว ย่านี่ซะแล้วสิได้กินนำบาดนี้
ได้กินกันย่าน่ะก็ได้
ตอนแรกลูกใภ้ก็อายอยู่ ลูกใภ้ก็ได้ ให้ผู้นั้นผู้นี้เมือฮับผัว
บ่ดีเลย
เมือเองค่ะ
ไปเองเลยค่ะ
มาบ่มามันก็จักเนาะ
บัดผิดกันกับผัวกะ 2 มื้อ 3 มื้อพู้น
ผัวก็ผัวบ่ปากซ้ำ
เออ เอฟซีว่า โอ้ เสียงเบาแท้ มันเว้าบ่แฮงเด้พี่น้อง บักหรั่งนะ มันเว้าค่อยๆ มันส่วนมากมันบ่เว้า
จักเคยได้ยินมันเว้านี่
บ่แม่นสิว่าบ่แจก
ก็ยังบ่เคยได้ยินมัน
บ่แม่นสิเป็น เฮ็ดบ่แจกนั่นแจกนี่ หมู่ลูกไปกินแซ่ไปแม่ลูกมันมา
อันวางอันนี้ วางโรงทานน่ะนะ โรงทาน
มันบ่ไปจักเทื่อ บ่เคยไปจักเทื่อ ลูกข่อยจักเทื่อเห็นบ่เคย
เข้าเฮือนแม่ย่าแล้วนั่นน่ะ มันก็ไปลง มันก็พาขนมใช่ไหม
มันบ่ลง มันบ่เคยลงจักเทื่อ
ผู้เมียก็เลยฝากเมือให้บ่
มันบ่ได้เคยลงจักเทื่อ
จะคือบ่เอาเมือให้ฮอดเฮือนโลดแม่ จะฝาก
บ่ได้ มื้อนั้นกับยายดิ
มันยากเด้ มันวุ่นวายมื้อนั้นนะ ก็คือกูมื้อนี้บ่บอกนางก็ได้
เออ เดี๋ยวก็พาบอกอีแม่บ่
เออ เออ กูมื้อนี้นะแม่ ลูกสิพาเมือฮับมาเด้อ บ่ แม่เมือเอง แม่เมือเองแล้วได้ นางก็จั่นโลดแล้ว
ว่าลูกหลา โทรศัพท์เจ้าค่ะลูก เขาประเทศแท้ หน้าออกหมดแล้ว
เลี้ยงก็พอเลี้ยงอยู่ดอก ลูกชายมันก็ยังหนุ่มยังน้อย อ้อๆ ต่องๆ อยู่
ยังใสบ่
ยังเหลือมยังใสอยู่ ลูกชาย ยังต่องๆ อยู่
ถามว่าหรั่ง มึงสิฮักกับแม่กูไปฮอดไสเดี๋ยวนี้ ฮอดมื้อลาวตายติ มึงแซ่งแม่กูบ่วะ <laughs> มึงใส่แม่กูตายแล้วบ่วะ
แม่นความมันเลยเนาะ ก็บ่ได้แซ่งแล้ว เว้าความจริง ฮอดมื้อตายจากกันพุ้นแล้ว
ตายจากกันพุ้นแล้ว
จักมื้อบ่ คันว่าปี 2 ปีภาษีซ่า
ภาษีซ่า ตัวนั้นมันซ่าได้ตัวนั้น มันซ่า ไวตัวนั้น แต่ว่าถ้าตายมันสิ
ตะโพนะ เขาเจ้าหว่านเงินคือเขาต้องแต่นี่
เออ
ไปยากแล้วเขาเจ้าก็บ่ไปนะ
มันบ่ไปดอก มันอาย
ผู้อื่นเขาไปยากแซวเขาแหละ
มันบ่ไปจักเทื่อลูกเขา
บ่ร้อย เขาหว่านนั่นปัดใบไม้ออกแต่ต้น
เอาว่าเพิ่นรถ เพิ่นรถ เพิ่นล้มนะ บ่ได้กินข้าวแล้ว ของปากบานเบิด ทั้งในก็แตก ทั้งนอกก็แตก บ่ได้กินข้าวมาสัตว์ท้องมาสิแหละ มันยัง
มันปากบ่ได้นะ
เออ มันปากบ่ได้ เพิ่นไห้ ยังแม่ว่า หมอสัตว์ท้อง มึงจะกินข้าวบ่ โอ้ย แม่ก็เลย
มันหนักขนาดนั้นบ่
กลืนก็บ่ได้บาดนี้ โอ้ย กูสิเฮ็ดได้กับลูกกูบาดนี้วะ
มันหนักปานนั้นติ
โอ้ย ข้างในมันก็แตกออกเบิด
ตา แม่ว่าตาแตก
เฮาน่ะได้ยินอยู่ แต่ว่าได้ยินพอผ่านๆ
ข้อยว่าตา ข้อยว่า โอ้ย แตกแล้วตาลูกกูนี่ว่ะ โอ้ย
แม่ก็บ่ได้เห็น
ใจเลย ตาคนจนปีตาแตกตา มาแล้วพา อันจะน่ะออกอัน
ไปนะ ไปกับบักเวียบ่
แม่น บักเวียซ้อน
ไปใส่น้ำมันรถแล้วบักเวีย
บักเวียซ้อนนะ บักผู้ซ้อน
บักเวียน่ะบ่ได้เจ็บ
มันโตนคุ้มบ่ หรือว่ามันเป็นหยังเกาะ
โตนคุ้ม หลีกคุ้ม
หลีกคุ้ม
หลีกคุ้มมันละแสลง
เบิดอันนี้นะ
เออ ตานี่ว่าแตก
ข้างในน่ะก็แตกอันนี้นั่น กินข้าวก็บ่ได้ จะว่ามาอยากกินข้าว เว้านำแม่ก็บ่ได้ ก็จะสัตว์ท้องก็ไปสิ
เออ เอา
แม่ว่าอยากกินข้าวบ่ เออ กินข้าว ไปต้มข้าวมาป้อน ต้มแล้วมาแล้วกินก็บ่ได้ แล้วเอานมให้กินบาดนี้
แสบบ่ ใส่ด้วยภาษากึ่งเลยตอนนั้น
ภาษากึ่งสัตว์ท้องสิแม่น่ะหัวเลย ล่างสักหัว
แบบจอก
ได้ยินแต่เมียเพิ่นมาเว้าสู่ฟัง หักก็ฟังผ่านๆ เนาะ
ก็เห็นในคลิปก็ว่าตาแตกคนแรกของแม่บุญเนาะ
มันอันนี้เด้ มันหยิบ หยิบ มันพีหยิบ พีลงมาพีได้ พีลงมาหาพี ค่อยพี บ่หยิบนะ
ได้หยิบบ่หั่นน่ะ หน้ามันน่ะ
หยิบอะไรได้ห้าหกเข็ม
หยิบ ไปหยิบปากซอก
โอ้ย แม่ผู้อยู่เฮือนนี่หายย่อยๆ แล้ว อย่าลูกเป็นแนวอื่น
เนาะ
เพราะว่าเอื้อยว่าอีแม่บ่ได้ฮู้เมื่อความคน
ผู้เมียได้ซาเป็นห่วงผัวอยู่ตอนนั้นนะ
ตอนนั้นยังบ่ทันปานใด ยังบ่มาใกล้
ตอนนั้นยังบ่ทันสวีทหวานนี่
เออ ยังบ่ทันสวีท ก็แม่นคือตอนนี้หัวจะนั่งไห้วอดๆ อยู่
ย่านไห้หรอบ้านเลยนะ
อย่านั่งไห้วอดๆ อยู่
สนมอยู่ สนิทสนมโดย
ก็บ่ปานใด
หากันนั่นเอง แซทหาบ่ได้ บ่ทันได้ว่าปากต่อปากโดยแซทนะ
ยังบ่ทันไปหากัน
ยังบ่ได้หากัน หากแซทอยู่
ยังบ่ได้หากันจักเทื่อ
หากแซทเว้ากันจากันอยู่ แซทซื่อ
ไปอีแม่ เมือเจาะเบิ่งผัว มันฟื้นหรือยัง ไป
หากก็บ่แม่ว่าซ่ามันว่าอย่าลุกบ่ได้
มันนอนบ่ลุกไปใส่บักละ
ไปปลุกเองอยู่มุ้ง
ขึ้นฮอดมุ้ง ออนซอนแม่กูเด้ ของบ่พามันหลับมันนอน จักพามันเฮ็ดหยัง ไปลูก นี่นะผักติ๋วขาวเนี่ย งามบ่นี่
งาม งามกว่าปุ้งนะ
โห งามขนาด มา มา มายาย มาได้ ພໍ່ປູ່ນະຢູ່ໃນເຮືອນ ພໍ່ປູ່ນະ. ອັນນີ້ເຮືອນຢູ່ນາພີ່ນ້ອງ ເຮືອນຢູ່ນາ. ຫຼັງນັ້ນນະເຮືອນຢູ່ບ້ານ. ອັນນີ້ເພິ່ນເຮັດໃໝ່. ມັນເປັນຄົນບໍ່ປາກດອກບັກຫຼັ່ງ. ໂອ້ ຕົ້ນໝາກຫຸ່ງງາມເສີຍເນາະນີ້. ມາແມ່. ໃສ່ຈີໂນ່ນະ. <coughs> ຊິເມືອແລ້ວບາດນີ້ພີ່น้อง ກໍເປັນຄັ້ງแรกเนาะ ເປັນຄັ້ງแรกຂອງລູກສະໃພ້ປະຊັນກັບແມ່ຍ່າ. ຈະແມ່ນຊາດສ້າງຕຳນານເນາະ. ຍ່າກັບລູກສະໃພ້ຢູ່ຫົວເຊີຍ. ໂອ້
ຍ່າແບບລູກໃພ້ກັບລູກໃພ້.
ໄປດູຜັກບົ້ງນີ້.
ດຽວແລ້ວຈະປູກ
ອຸ້ຍ ມີຮອດກະເສດ.
ເອີ ກະເສດ ກະເສດປູກເດ້.
ກະເສດນ້ຳອີກແລ້ວແມ່ນີ້.
ບໍ່
ເຄືອ
ນ້ຳປູກເນາະ.
ພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍຊິໄດ້ເມືອ. ໃສ່ອີແມ່ໄປອັນເຈາະເບິ່ງຜົວນາງກ່ອນ.
ໂດຍ.
ເປັນຈັ່ງໃດ? ໄປແມ່. ອຸ້ຍ ລົດຜູ້ໃດຄືມາສຽງດັງແທ້. ເອົ້າ ມືດຝົນມາອີກແລ້ວບໍ ນັ້ນນະບໍ? ອ້າວ ລົດອີສາຍແດກມັນດັງປານນີ້ຕິ?
ລົດສາຍແດກ.
ແມ່ນ.